เวน d ดอร์จ uh ีวาไทยนดสถานที่ภาษาไทย c ชมเดร์ทตารห้างสรรพสินค้าซ u เปอร์มาร์เก p ตซ m เปอร์มาร์เก r ต u r a n t i ปั๊มน้ำม <Ban. S 1> <ital> ันเดย์ที่เเลสตูดิโอบ้านสปิตาลีโรงพยาบาลออโรพอร์ตีสนามบิน ลูมิแม่น้ำสถานีรถไฟสถานีตำรวจชารวจหมู่บ้าน โอราสภาพน์คูลาฮอคอยสโอลาโรงเรียนโอเชอเนี <ce> มหาสมุทรปุลี ป่าปาร์คูสวนจุเตติเมืองมหาวิทยาลัย <Pl agi. S 1> ชาย่าด คาเฟ่เน่คาเฟ่ม و เเออพิพิธภัณฑ์ดาเลส autobusy ไปรษณีย์ฟาร์บริกาโรงงาน โรงแรมบังกะธนาคารสตาดิโอมีสนามกีฬาอารเกษตรปาร์คูคอมตร อุทยานแห่งชาติบิบ l i o t เ e c a ห้องสมุดป a l a t i Wang t u n n e l อุโมง r e s t a u r a n t พาท a k a ม o s h a r o n i ตาโบโนเอนีอน,อน,น,นาคานาลินตอนอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา